เอากุ้งเดียวกัน
โอ้นี่กุ้งนี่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  นี่ขอดูหน่อยนี่
จ้ะ
นี่ นี่ทุกคน
เป็นบทหยาบค่ะเรามีบทหยาบ
นี่กุ้ง กุ้งชัดๆเลยนะบดหยาบนะครับนี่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 
ละเอียดก็กุ้งค่ะ
นี่กุ้งนะครับนี่ ร้านนี้วันหนึ่งนะก็ประมาณ200 กิโลแล้วนะครับทุกวันนี้ รวมกระทะรวมน้ำมันด้วยนะ <laughs> มีคนเขาถามนะ เยอะมากเลย ทำยังไงให้กุ้งเด้งทำยังไงให้ ทอดไม่ยุบตัว มีวิธีไงบ้างบอกคร่าวๆได้ไหม
อากาศมันร้อน
นี่เนื้อกุ้ง เรียกว่าเนื้อทอดมันกุ้ง เหนียวเลยนะ
จ้ะ
มันเหนียวจาก
ต้องเย็นนะคะต้องให้เขาเย็น
เหรอถ้าไม่เย็นมันเป็นไง
เย็น มันทอดไม่ค่อยสวย
อ๋อ ถ้าเย็นมันก็จะกรอบ
ช่วงนี้อากาศร้อนต้อง
กรอบนอกนุ่มในนะถ้าเย็นอ่ะ
มันจะเด้งกว่า
จะเด้งเลยนะสูตรไหม สูตรกุ้งเด้งก็คือมันต้องเย็นด้วยไหม
<laughs> ต้องเย็นจ้า
ผมก็เห็นเขาแช่เย็นทุกร้านเนาะต้องแช่นะ
ค่ะ สั่งได้นะคะทอดมันกุ้งค่ะ
อันนี้มันก็จะออกสีขาวๆครีมๆนะครับ บางร้านอาจจะเห็นเป็นสีชมพูนะก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ อันนี้ก็เป็นสูตรของพิชริญทอดมันกุ้ง นะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะฮะ ยืนอย่างนี้วันละ4 ชั่วโมง ตอนนี้ก็เพิ่งจะตั้งร้านเสร็จ
สั่งได้นะคะทอดมันกุ้งค่ะ
ถุงแรกยังไม่หมดนะใกล้หมดละ
เด้งๆนุ่มๆกรอบๆค่ะ
ถุงละ 6 กิโลกรัมนะครับ ร้านนี้วันหนึ่งนะก็ประมาณ200 กิโลแล้วนะครับทุกวันนี้ รวมกระทะรวมน้ำมันด้วยนะ
รวมถังแก๊สด้วย
<laughs> รวมถังแก๊สด้วยนะครับ
ข้าวผมเด้งๆกรอบๆนะคะเด็ดทานได้ค่ะ ชิ้นสองชิ้นสั่งกันได้นะคะ
มีคนเขาถามนะ เยอะมากเลย ทำยังไงให้กุ้งเด้งทำยังไงให้ ทอดไม่ยุบตัว มีวิธีไงบ้างบอกคร่าวๆได้ไหมเผื่อคนอยากไปทำที่บ้านน่ะ
กุ้งต้องเย็น ตอนผสมอะค่ะกุ้งต้องเย็น
ตอนไหนตอน
ตอนเราปั่นผสมตีอะไรเงี้ย
เราต้องใส่เนี่ยไหมใส่น้ำแข็งด้วยไหม
ใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่
คือหมายถึงว่าตอนบดตอนอะไรเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ต้องห้ามต้องให้กุ้งเย็น
ต้องให้กุ้งเย็นนะวัตถุดิบที่เราใส่มันต้องเย็นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเย็นเท่าไหร่ได้ยิ่งดี
อ๋อ เย็นเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ
จ้ะแล้วก็ต้องผสมให้ได้ที่อะค่ะ ต้องตีให้นานหน่อย
อ๋อ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมมาน้องก็บอกประมาณเนี้ยนะ แล้วเรายังไงเราแช่เย็นมาก่อนป่ะถ้าร้านเราอะ
ใช่
เราแช่เย็นแล้วเราค่อยปั่นใช่ป่ะ
ต้องแช่เลยค่ะ ใช่ค่ะต้องแช่ข้ามวัน
โอ้
ต้องแช่ค้างเลย
เราต้องมาปั่นมาบดเอาตอนมันเย็นๆนะ
ใช่
เคยทำแบบตอนไม่เย็นไหม ลองมาแล้วป่ะ
ทำเองสดใหม่กุ้งจริงจังนะคะสั่งกันได้ค่ะ
แรกๆนะคะแรกๆแรกๆก็เคยแบบว่าไม่ได้เย็นมากอะไรเงี้ยแต่รู้แหละค่ะว่าต้องเย็นแต่ว่าไม่ได้ว่าตั้งใจให้เย็นมากอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อนี่สูตรมัน
มันก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไม่ค่อยขึ้น
สวัสดีค่ะรับ
ทำให้เด้งด้วยนะแล้วก็ไม่ยุบตัวส่วนหนึ่งนะ
ใช่ได้ปริมาณอะไรเงี้ย
ได้ปริมาณ
อ่า
นะ
ก็ฟู
พิชริญทอดมันกุ้ง
แล้วเวลาเราไอเนี่ยนะ เราเอามา
อร่อยไม่ง้อภัตตาคารนะคะทานได้
ทอดขายเราก็ต้อง เนี่ยเป็นแช่เย็นในนี้เลยใช่ไหมในถังเนี่ย
ใช่
นะต้องคงความเย็นไว้ตลอดนะ
ใช่
ก็หลายๆอย่างนะกันเสียด้วยกันอะไรด้วยนะใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมันก็คือเคล็ดลับนะ
ใช่ นี่
เนี่ยเคล็ดลับการทำกุ้งเด้งกุ้งไม่ยุบตัวนะครับ
ทำเองสดใหม่กุ้งจริงจังนะคะ
เป็นส่วนหนึ่งของสูตรนะครับทุกคนอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหม แต่ร้านนี้ก็จะขายชิ้นใหญ่ๆนะเนี่ยนะทุกคน มันก็กุ้งเขานี่นะครับ เนี่ย ผม
เหนียวหน่อย <laughs> หนึบหนึบ
เนี่ย เนิบๆเลยนะแล้วก็ มีชิ้นกุ้งอ่ะมีเนื้อกุ้งอยู่เห็นเลยนะครับ คือกัดออกมารู้เลยว่ามีกุ้งนะฮะ
ชิ้นสองชิ้นสั่งกันได้นะคะเด้งๆนุ่มๆกรอบๆกันเลย
แล้วเกล็ดขนมปังร้านนี้นะครับทุกคน เกล็ดขนมปังเขาเนี่ย เขาจะเป็นเกล็ดใหญ่ ที่ว่าเห็นเป็นเกล็ดใหญ่นะผมเคยไปรีวิวหลายๆร้านนะบางร้านเขาก็คล้ายๆผงเลยนะ
สั่งได้นะ
เป็นเกล็ดละเอียดนะแล้วแต่นะก็ยังว่าแหละเราสูตรใครสูตรมันนะครับ
อันนี้ บางคนก็ชอบละเอียด
บางคนก็ชอบละเอียดนะ
ที่เราละเอียดนี่เราเก็บทิ้ง
ไหน
เก็บเก็บ แยกไว้เนี่ย
แล้วเราไปทำอะไรอ่ะ
อัน
ให้ปลาเหรอ
มาก ไม่ก็ทิ้งอะค่ะถ้ามันเป็นป่นมากก็ทิ้งแต่อันนี้เราไปร่อนได้อีกได้อีกรอบ
อ๋อ อ๋อ คือเกล็ดมันออกมาเนี่ยนะมันก็จะ
คือจริงๆถ้าเป็นเกล็ดเล็กๆไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ถ้ามันเป็นผงแป้งอะมันจะทำให้แบบเกล็ดอื่นไม่ติดเกล็ดใหญ่ไม่ติดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันเลยไม่ออกมาจะไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
มันจะมีส่วนที่เป็นผงแป้งเลยอะอันมันจะทำให้ลื่นไม่ติด
สั่งได้นะคะเด้งๆนุ่มๆกรอบๆ
ประมาณนั้นนะครับ
เอาออกได้ก็เอาออก
กันเลยอร่อยไม่ง้อภัตตาคารจ้า
ตอนนี้คนกำลังจะเริ่มมาแล้วลานจอดรถกำลังจะเริ่มเต็มแล้วนะข้างนอกนะจอดรถได้เป็นร้อยคันเลยนะครับที่นี่นะตลาด บ้านฟ้าปิยลมนะเรื่องที่จอดไม่ต้องกลัวเลยนะส่วนด้านนอกนี่นะครับทุกคนนะด้านนอกเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาจอดได้เลยเรียงรายแล้วก็เดินมีทางเข้าใกล้ๆเลยนะครับ
ได้
ติดถนนใหญ่เลยนะเนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้จะมองเห็นเป็นปั๊มจิฟฟี่นะปั๊มปตทนะเยื้องๆกันเลยนะครับ มีบางคนน่ะเขาเดินมาในตลาดแล้วก็หาไม่เจอนะ
ทำเจอ
ก็อยู่
ได้
ในตลาดที่มีหลังคานะครับทุกคน
ได้เลยค่ะทอดมันกุ้งค่ะ
เกือบจะได้ท้ายตลาดนะ
อร่อยไม่ง้อภัตตาคารนะคะ
ร้านค้าก็ชัดเจนนะฮะเป็นป้ายสีน้ำเงินแล้วก็ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับพิชริญทอดมันกุ้ง20 บาท กุ้งจริงจังอร่อยจริงๆนะบอกเบอร์โทรเพิ่มเติมนะเผื่อมาไม่ถูกนะครับ 0953569326 นะครับหรือโทรสั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ มารีวิวตอนยังไม่มีลูกค้าดูวิธีการทำแล้วก็ นำเคล็ดลับบางสิ่งบางอย่างนะที่พอบอกได้ก็ แนะนำนะทุกคนเผื่อไปทำกินนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ว่ากุ้งเนี่ยทำไมมันถึงเด้งนะ แล้วก็วิธีการพับกล่องพับนั่นนะ <laughs>
<laughs>
ต้องนี่ไหมวิธีการพับกล่องนี้เราต้องสอนต้องบอกไหม
มันมีกล่องสำเร็จ
ไม่มีอะไรนะครับนี่นะ
ไม่มีเคล็ดลับ
ไม่มีเคล็ดลับ นั่นนะน้องนกนะพี่ลุงแล้วก็น้องน้ำนะครับนี่นะ
สั่งได้นะคะ
ขายวัน พุธพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะครับเฉพาะที่ตลาดนี้นะฮะ แล้วก็จะมีไปที่ จังหวัดปทุมนะครับก็เป็นโรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ เที่ยงจนถึงบ่าย 2 โมงนะครับ
6 โมงเช้าถึง
อ๋อ6 โมงเช้า นั่น
<laughs> ถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงกว่า
อ๋อ6 โมงเช้านะครับจนถึงประมาณบ่ายโมงกว่านะครับ
เป็นตลาดเช้าตลาดกลางวันค่ะ
วันพฤหัส
คุยไปคุยมานี่ก็จะหมดถุงแล้วนะถุงนึงมี6
<laughs> ก็
กิโลกรัมนะครับ
ยังไงติดตามในเพจได้นะคะว่าวันไหนขายวันที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามในเพจ พิชริญทอดมันกุ้ง
พิชรินทอดมันกุ้งค่ะ
นะ ได้เลยนะครับ
จะแจ้งไว้ในเพจนะคะ
จะอัปเดตไว้ตลอดนะครับ หรือเบอร์โทรที่บอกไว้เมื่อกี้ก็โทรสอบถามได้นะหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ได้เลยนะจ๊ะสั่งนะคะชิ้น
จะสั่งเป็น
จ้ะ
สองชิ้นสั่งได้เด็กทานได้
อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาไปทอด
แล้วเราก็จะฟรีซส่งไปให้นะครับ
ค่ะ
มากค่ะแข็งแรงรวยๆนะคะ
รถควบคุมอุณหภูมิค่ะ
เราก็จะใช้รถควบคุมอุณหภูมิไปถึงก็คือ
ทอดได้เลยค่ะไปถึง
ทอดได้เลยนะ
ทอดได้เลย เป็นแบบแช่เย็น
เป็นแช่เย็นเลยนะ
วันเดียวถึงค่ะ
ถ้าคนจะ ซื้อไปกินเนี่ยซื้อไปทำไปทอดกินเนี่ย เราใช้น้ำมันอะไรแนะนำได้ไหม
น้ำมันปาล์มธรรมดาค่ะสำหรับทอด
น้ำมัน น้ำมันปาล์มนะ
ค่ะ น้ำมันปาล์มทั่วไปเลยค่ะได้
น้ำมันพืชอะไร พวกนี้ได้ไหมที่เขาทอดไข่อะ
น้ำมันพืชที่ทอดไข่ น้ำมันปาล์มเหมาะกว่าค่ะ
อะไรที่เขาผัดกะเพราอะไรได้ไหม
น้ำมันรำข้าวถั่วเหลืองอะไรเงี้ยไว้ผัดเนาะ <laughs> ค่ะเอาแบบทอดดีกว่า
อ๋อไม่ได้นะเอาเป็นน้ำมันปาล์มดีที่สุดนะ
อ่า
มันเป็นเพราะอะไรมันไม่อบน้ำมันไง
มันเหมาะกับการทอดอ่ะ
อ๋อเอาเป็นว่า
อืม จ้ะ
ถ้าหาน้ำมันอะไรไม่ได้ก็เป็นน้ำมันที่
จ้ะ
ใช้สำหรับทอดนะ
สั่งได้นะคะได้เลยค่ะ
แต่ร้านนี้เขาใช้
โอ้โห
อะไรนะน้ำมันอย่างดีนะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะ
น้ำมันเมล็ดในป่า
เมล็ดในปาล์มเลยนะครับถุงละเท่าไหร่นะที่บอกถุงเล็กๆอ่ะถุงละ1
สั่งกันได้
กิโล
ของถุงตอน90ประมาณลงมานิดหนึ่งแล้ว90 บาท
ถุงละ90 บาทนะครับส่วนกระทะที่เห็นเนี่ยเขาใช้ประมาณ15ถุง
ค่ะประมาณ
เนี่ยนะฮะ
45 ถุง
14-15 ถุงเลยนะครับถุงละ1 กิโลนะฮะ เมล็ดในปาล์มนะเป็นน้ำมันมันจะออกขาวๆนะเหลืองนิดหน่อยนะ ไม่น่าเชื่อนะกระทะแค่นี้ดูแล้วจะ14-15 กิโลน้ำมัน การลงทุนไม่ใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย
สั่งได้นะคะ
ไหนจะค่าเช่าที่อีก <laughs> กี่ถุงเนี่ยได้ต้นทุนเนี่ยอะ ถุงละ6 กิโลเนี่ยกี่ถุงได้ต้นทุน
ต้นทุน
ต้นทุนค่าแรง
ตกวันละหมื่นแล้วอะ <laughs> ประมาณวันละหมื่นแล้วต้นทุน
ต้องขายให้ได้วันละหมื่นนะ
ทุน10,000
อ๋อทุน10,000เหรอ ค่าแรงด้วยป่ะ
ค่าแรงเหรอค่าแรงแม่ค้าเหรอ
ค่าแรงแม่ค้า
ค่าแรงลูกน้องเหรอ
ค่าแรงลูกน้อง
ยังเลยยังไม่ได้รวมเลย
คือต้นทุนหมื่นนี้หมายถึงว่าวัตถุดิบใช่ไหมน้ำมัน
ได้
ค่าเช่าที่
ได้
นะถ้าขายเหลือจากนั้นก็เป็นของเรานะคือยังไงต้องขายให้ได้หมื่นนะ
<laughs>
โอ้โหเดี๋ยวนี้ขายของ10,000อะ เอาเรื่องนะ
เรื่อง
เอาเรื่องนะ
เรื่อง
เนี่ยนะครับ
สั่งได้นะคะ
ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ
ไม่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 ค่ะมาอุดหนุนได้จ้า
ของอร่อยอร่อยอย่างนี้มีที่นี่นะครับที่ตลาดบ้านฟ้าปิยลมนะครับ ลำลูกกาคลอง6ปทุมธานีนะร้านค้ามากมายเลยนะทุกคนเนี่ยดูนะครับนี่นะ เต็มแน่นไปหมดเลยนะของกินเยอะนะครับแล้วก็เดินดูเลือกซื้อร้านค้าร้านทุกร้านเลยนะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาร้านนี้ด้วยนะครับร้านทอดมันกุ้งนี่นะฮะ
สวัสดี
ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วนะครับ กำลังจะได้เวลาลูกค้ามานะครับตอนที่กำลังถ่ายนี่ลูกค้ายังไม่มานะที่ผมมาเริ่มเนี่ยนะครับ เพราะว่า คุณลุงเขามาร้องเพลงตรงนี้นะครับผมก็เลยต้องรีวิวนำบรรยากาศแล้วก็วิธีการทอดมันกุ้งแล้วก็ อาจจะนำเคล็ดลับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนำไปฝากท่านผู้ชมนะครับที่ น้องน้ำเนี่ยนะเขาได้บอกไปว่างเป็นบางส่วนบางอย่างนะว่าทำไมทอดมันกุ้งเนี่ยไม่ให้ยุบตัวแล้วก็ ให้เด้งนะครับก็มีวิธีการของเขานะแล้ว เพิ่มเติมก็ไปศึกษาเอานะครับนี่นะ เพราะว่าคุณลุงเนี่ยเขาร้องเพลงแล้วผมก็จะรีวิวไม่ได้นะเพราะว่าบางเพลงเนี่ยอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ
สั่งกันได้นะคะไม่ได้นุ่มๆกรอบๆกันเลยค่ะ
เราได้ชั่งไหมว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยกี่กรัมอ่ะ
ประมาณ60ค่ะ
60 กรัมนะหนึ่งชิ้น60 กรัมนี่หมายถึงว่าชุบแป้งแล้วใช่ไหม
ไม่อย่าง
อ๋อกุ้งล้วนๆนะ
ถ้าแป้งด้วยก็70กว่า
แป้งด้วยก็เป็น70 กว่ากรัมนะ โอ้ก็ใหญ่นะครับ ขายแค่20 บาทนะฮะลูกค้าชอบนะติดอกติดใจขายหมดทุกวันนะครับ
สั่งได้จ้า
แต่เวลามันจำกัดนะมันแค่ทุ่มกว่า2 ทุ่มเนี่ยตลาดที่นี่จะวาย
จ้ะ
นะ
ทุ่มหนึ่งก็เริ่มวาย
ทุ่มก็เริ่มวายแล้ว
หกโมงครึ่งมา
คนมาเร็วเดินเร็วนะครับที่นี่ มีเวลาจริงๆเนี่ยขายจริงๆนะคือ2
ค่ะได้
ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงเต็มที่เลยนะ
ประมาณนั้น เต็มที่
ใช่
<laughs> ต้องทอดให้ทันอ่ะถ้า
เออ
ทอดขึ้นไม่ทันนี่จบเลย
ใช่ครับ ช่วงเวลากอบโกยก็ประมาณสัก่
ใช
5:30จนถึง 6:30เนี่ยนะกอบโกยเรียกว่าถ้าลูกค้ามาต้องโอ้โห
หกโมงครึ่ง ทุ่ม
speed นะ แต่ถ้าลูกค้ายังไม่มาก็แกว <laughs> นะ
สั่งได้จ้า
รับกี่ชิ้นสั่งได้ค่ะ
นี่นะขึ้นต่อร้อนๆเลยนะครับทุกคนให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะ ดูแป้งนะครับ นี่นะชิ้นแป้งแล้วก็เอ้ยผมก็เรียกแป้งอยู่เรื่อยเลยเกล็ดขนมปัง เดี๋ยวพอลูกค้า
เหมือนกันเหมือนกัน
เออ เดี๋ยวพอลูกค้าบอกเอาร้านนี้มีแป้งมีแป้งไม่ใช่ผมพูดผิดนะครับเป็นเกล็ดขนมปังนะ เป็นเกล็ดขนมปังเนี่ยเป็นเกล็ดใหญ่ๆนะโอ้โหเรียกว่าเคี้ยว กรุบกรอบนะรสสัมผัสดีเลยนะครับ
ลูกค้าน่าจะยังร้อนกันอยู่ <laughs> สั่งได้นะคะ ตักได้เลยค่ะ
ลงนะ
มีลม
ได้จ้า
เด้ง เด้งๆนุ่มๆกรอบๆกันเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่แป้งเรานะทุกคน แป้งยี่ห้อดังยี่ห้อดีด้วยนะครับ
อร่อยไม่ง้อภัตตาคารนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีถ้าจะมาสนับสนุนรายการปั่นป่วนchannel ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เกล็ดขนมปังนี่เมื่อกี้ผมก็เรียกแป้งอยู่แล้ว เกล็ดขนมปังอย่างดีนะครับ อุตส่าห์พูดอย่างนี้แล้วนะยังไม่มาให้ค่าโฆษณานี่ใจร้ายนะนี่นะบอกให้เลย <laughs> ดูที่ว่าจะใจร้ายไปถึงไหนนี่นะ นี่นะโกกินะครับเนี่ย
ได้เลยนะจ๊ะ เด็กทานได้นะคะ
เป็นเกล็ดขนมปังนะไขมันต่ำนะครับอันนี้โฆษณาให้ยังไม่ได้อะไรนะครับ
สั่งได้ค่ะ
เผื่อท่านดูท่านจะเห็นใจนะครับช่องปั่นป่วนchannel นะ
สวัสดีค่ะ
นี่ลูกค้าเข้าแล้วนะครับ
สี่ชิ้นนะคะ
จ้า
แต่ที่จริงอ่ะ ไม่ได้อย่างนั้นหรอกอยากจะบอกให้ลูกค้าได้รู้ว่าเราใช้ของอะไรใช้ของแบบไหนใช่ไหมใช้ของดีนะครับ
ใช่
นี่นะฮะเป็นไขมันต่ำด้วยนะครับผมเกล็ดขนมปังร้านนี้
สวัสดีค่ะสองชิ้นนะคะ
อ๋อนี่
หมดแล้วจ้ะ
นะที่บอกว่าแช่เย็นแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะหมกน้ำแข็งเนี่ยค่ะ
โอ้เย็นนะ
ต้องเย็นค่ะ
นี่หูกุ้งนี่ ใสๆเลยนี่เต็มๆเลยนะครับ โอ้แล้วเขียวๆนี่คืออะไร
ต้นหอมจ้ะ
ต้นหอมเราใส่ต้นหอมด้วย
หอมบดละเอียดใช่เพิ่มรสชาติความหอม
อ๋อ แต่กินก็ไม่รู้สึกว่ามีต้นหอมนะ
จ้ะจ้ะจ้ะบดละเอียดเลยค่ะนี่
อ๋อ นี่เรารีดกันแบบว่าอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
รีดทุกหยดอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs>
ไม่ได้
หมดแล้วจ้าสองชิ้น
จ้า
ทำไมเราไม่ใส่ ทำไมเราไม่ทำกล่องนี้ใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องมา
พื้นที่เก็บไง
พื้นที่อะ
อ๋อเป็นพื้นที่เก็บใช่ไหม
<laughs> รถจำกัดด้วย <laughs>
อ๋อ นี่
เอาครึ่งเดียวก่อน
โอ้นี่กุ้งนี่ ขอดูหน่อยนี่
จ้า
นี่ทุกคน
ไปบดหยาบค่ะเรามี
สั่งได้ค่ะไม่นานจ้า
นี่กุ้ง
บดหยาบ
กุ้งชัดๆเลยนะบดหยาบนะครับนี่
ละเอียดสั่งกันได้ค่ะ ทำเองสดใหม่กุ้งจริงจังนะคะ ได้เลยค่ะสั่งได้เลยนะคะเด็กทานได้ค่ะ พิชริญทอดมันกุ้งค่ะเด้งๆนุ่มๆกรอบๆกันเลย อร่อยไม่ง้อภัตตาคารนะคะสั่งกันได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และกี่ชิ้นก็สั่งกันได้นะคะเด็กทานได้ค่ะทอดมันกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะรับกี่ชิ้นดีคะ สามชิ้นนะคะได้ค่ะ ได้เลยนะคะทอดมันกุ้งค่ะ เด้งๆนุ่มๆกรอบๆกันเลยอร่อยไม่ง้อภัตตาคารนะคะชิ้นสองชิ้นสั่งได้ค่ะ สั่งได้เลยนะคะพิชริญทอดมันกุ้งค่ะ เป็นนะ สวัสดีค่ะรับกี่ชิ้นดีคะ
จ้า
สามชิ้นนะคะได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แรงรวยๆนะคะ สั่งกันได้นะคะ ไหน
ก็จะลองไปดูการไฟฟ้าอะไร
ในระหว่างรอลูกค้าก็พับกล่อง
<laughs>
ปกติไม่ต้องพับพอดีมัน จะมีแบบไม่พับไง
อ๋อ เอากล่องนี้มาใหม่เหรอเนี่ย
ไหนคะคุณพี่อ๋อจ้ะ ไซส์ใหญ่อันนี้ใหญ่
แต่กล่องนี้แพงนะเนี่ย กล่องเขาเรียกว่ากล่องอะไรนะกล่อง
ไบโอ
ไบโอทำมาจากอ้อยใช่ไหม
ทานอ้อย
นะนี่นะครับ
ปลอดภัยกับลูกค้า
ปลอดภัยต่อลูกค้านะครับแต่ก็แพงนะ ใบละบาทใช่ไหม
กว่า
ว่า
ใบละบาทกว่า
ใบละ 2 บาท
นะ
2 บาท
ใบละ2 บาทเลยนะ
2 บาท
ตอนนั้นผมไปเจอร้านอะไรนะที่ผมไปทำไว้ทอดมันปลาเหลือว่าใบละบาท ตอนนี้ขึ้นแล้วอ่ะ
อันนี้ไซส์ใหญ่นะ
อ๋อนี่ไซส์ใหญ่อ๋อ
50ใบเป็น 95เนาะ
มันมีหลายหลายหลาย
อ๋อมีหลายไซส์นะ นี่นะทอดมันกุ้งพิชรินนะตอนนี้ก็ กำลังจะขยายสาขาเพิ่ม นะสาขา
ไม่ได้ต้องไว้นี่
ไหนนะ โรงพยาบาลอะไรนะโรงพยาบาลปทุมธานี
ปทุมธานีค่ะ
ปทุมค่ะ
ขายวันไหนเนี่ยปทุมธานี
ขายวันพฤหัสค่ะทุกวันพฤหัส
ทุกวันพฤหัสกี่โมงอะ
6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงจ้ะ
6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงก็ ไปดูกันได้นะใครใครใกล้ที่โรงพยาบาลปทุมนะ
ได้เลย
ครับ ตอนนี้ข้างหลังเนี่ยเขาก็ รื้อกำแพงออกจะทำใหม่แล้วมันก็สว่างหน่อยนะตรงนี้ก็จะ ย้อนแสงหน่อยนะครับทุกคน
ได้เลยนะคะทอดมันกุ้งค่ะ
อร่อยจริงจังไม่ง้อภัตตาคาร 3-4 พี่น้อง